สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิวรถ คันนี้นะครับ สวยไหมครับท่านผู้ชม จะไปเที่ยวคลองมะเดื่อครับพรุ่งนี้ จะขับคันนี้ไปแหละครับท่านผู้ชม สี่ประตูลงล้อ อย่างสวยงามด้วยนะครับท่านผู้ชม สี่ประตูครับ จะไปเที่ยว คลองมะเดื่อจังหวัดนครนายกพรุ่งนี้ จะไปลุยน้ำ คลองหนึ่งคลองสองคลองสาม นะครับท่านผู้ชม นี่แหละเจ้าคันนี้ไปแหละครับท่านผู้ชม เครื่อง สองพันสี่ แรงสุดขีดครับคันนี้ เนี่ยครับล้อสวยด้วยนะครับ ล้อสวยด้วยนะครับ เนี่ยครับ เจ้าคันนี้ไปลุยคลองหนึ่งคลองสองคลองสามไปลุยไปบุกกัน พรุ่งนี้นะครับ นี่แหละจังหวัดนครนายกพรุ่งนี้ นี่แหละเจ้าคันนี้ไปท่านผู้ชม รีโว แรงครับ เนี่ย ไปบุกไปลุย จะไปลุยไปบุกพรุ่งนี้ ก็คันนี้แหละครับท่านผู้ชม จะไปลุย ใบไม้เต็มกระบะเลย เจ้าเจ้าจอมพลังไปลุยพรุ่งนี้ท่านผู้ชม